รับงานตัดต่อคลิปสนใจติดต่อได้ที่ Line แอด tye หกเก้า อย่าลืมแอดไซน์หน้า ไอ ดี ด้วยนะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dragon Raja ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวการแบบว่ามีทายาทสืบสกุลในเกมนี้นะ ก็กดไปที่เครื่องหมายบวกนะที่อยู่ด้านขวามือพอกดบวกเสร็จปุ๊บแล้วก็กดทายาทแล้วมันก็จะเข้าไปที่ฟังก์ชันหน้าทายาทแล้วเกิดว่าใครยังไม่เคยมีลูกมาก่อนพอเข้าไปที่ฟังก์ชันทายาทแล้วมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ทางด้านซ้ายมือ ก็กดไปเลย แล้วเดี๋ยวตัวละครมันก็จะวิ่งไปหา เอ็น พี ซี เองนะ ในการมีทายาทมันก็สำหรับบางคนไม่อยากจะแต่งงานในเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะมีลูกได้ด้วยตัวเองนะ ก็จ่ายประมาณสี่ร้อยกว่าเพชร ก็มีเองก็ได้ไม่ต้องแบบว่ามีคู่แต่งงาน เพื่อที่จะปั๊มลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต่ายก็เคยลองทำนะแบบเอาอีกตัวหนึ่งมาปาร์ตี้ทีมใช่ไหม แล้วก็มันจะเขียนว่าได้รับทายาท soulmate อะ คือกดแล้วไม่เคยได้เลยเว้ย พอนี้เข้ามาเมื่อกี้ก็เลือกฟังก์ชันอันล่างหรืออันกลางนะจำไม่ได้ละ แล้วเราก็จ่ายเพชรไปเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเนี่ยได้รับทายาทแล้วก็ช่วงงอกงามแล้วกดตกลงนะ มันยังเป็นอาซีจุสีชมพูน่ารักฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ย เนี่ยก็จ่ายไปประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะก็จะได้ลูกละ เพราะตอนตั้งทีมนะ อยากได้ลูกฟรีใช่ไหมท่านผู้ชม สามรอบอะไม่เคยติดเลย รำคาญ จ่ายเพชรมาเลยก็ได้วะ เสียเวลาชีวิตอะไรอย่างงี้ กดเท่าไหร่ไม่เคยจะได้ลูกกันสักที มันปั๊มยากจริงๆเลยของฟรี เกมนี้นี่อะไรก็จ่ายจ่ายจ่าย ไม่มีคำว่าฟรี ล้อเล่นนะ พอเราได้ลูกมาแล้วเนี่ย เราก็กดเริ่มต้นนะ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นการตรวจร่างกาย ในการตรวจร่างกายนี้ก็ห้ามมีปาร์ตี้ทีมใดๆนะ แล้วก็เอาลูกเนี่ยไปตรวจร่างกาย ก็ทำทุกวัน ทำอยู่ประมาณไม่กี่วันน่ะ เดี๋ยวลูกก็โตแล้ว พอลูกโตเป็นทารกนะ จะร้องไห้งอแงตลอดเวลา เวลาแบบว่าเรียกลูกออกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ตรวจสอบลูกเสร็จละ พอในเกมมันก็บอกว่าลูกร่างกายแข็งแรงดี เดี๋ยวก็มาลุ้นตอนฟักลูกนะว่าจะได้ลูกสาวหรือได้ลูกชายนะ เพราะตอนนี้ต่ายก็เลี้ยงลูกๆมาสองคนแล้วลูกๆโตแล้ว ยังโตไม่เต็มวัยนะ ถ้าโตเต็มวัยใส่ชุดแฟชั่นได้เหมือนผู้ใหญ่เลยต้องรอเด็กๆเลเวลเก้าสิบนะ เราก็ตั้งชื่อให้ลูกได้นะ มันจะให้ตั้งชื่อ แล้วแต่เราว่าจะตั้งชื่ออะไร แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถเปลี่ยนชื่อลูกได้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่เคยลองทำเหมือนกัน ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ก็มาอัพเลเวลลูกนะ มาที่หน้าฟังก์ชันคุณสมบัตินะ แล้วก็เลือกเครื่องหมายลูกศรถูกสีขาวนะ มันจะมีให้ให้แบบว่ากดไอเนี่ย แล้วก็กดที่ขวดน้ำยา แล้วก็เลือกร้านค้า เราก็ไปเลือกซื้อนะ เราก็เลือกร้านที่มันขายสิบเพชรนะ เลือกที่มันขายราคาถูกที่สุดสำหรับร้านค้าในเกมอะไรเงี้ย เพชรส่วนใหญ่เนี่ยหามาจากไหน เอาไว้รีวิวในคลิปอื่นๆแล้วกัน มันก็มีกิจกรรมในเกมที่เขาในเกมมันแจกตลอดนะ เราก็คอยรับอะไรเงี้ย พอเล่นทุกวันอาจจะได้ฟรีเพชรฟรีเยอะ นี่ก็ได้มาเป็นหมื่นแล้ว แล้วก็มีไปลงดันนะ ได้ได้เสื้อดีๆมา ล่าสุดเคยได้เสื้อเลเวลเจ็ดสิบมีรูด้วย ขายได้ประมาณ สี่พันเก้าร้อย เพชรอะ มีคนซื้อด้วยนะในเกมอะ รวยเปี้ยงเลย เออ แล้วก็วิธีที่แบบว่าจะแต่งงานสายฟรีแบบเอาเพชรไปซื้ออะมันก็มีนะ แต่คนมันแย่งซื้อดอกไม้กันเยอะไง ถ้าเกิดแบบว่าเราขี้เกียจรออย่างเงี้ย เราก็จ่ายเงินไป สองสามร้อยนะ ก็ได้แต่งงานแล้ว ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นความถนัดของลูกนะ เราก็เลือกเอาว่าเราอยากจะให้ลูกถนัดอะไรนะ เขาจะมีเขียนอธิบายละเอียด เล่นเกมนี้ต้องบอกว่าต้องอ่านรายละเอียดนิดนึง ตัวหนังสือก็เล็กเล็ก ไม่เหมาะกับคนแก่เล่นเลยนะ ตัวหนังสือเล็กเข้าขี้มดอะไรเงี้ย ต้องมานั่งอ่านรายละเอียดว่าเออมันใช้ทำอะไร เพิ่มพลังอะไรให้กับลูกอะไรเงี้ยนะ นี่ก็กดเพิ่มแล้วแต่แบบว่าเออเราจะเพิ่มต่อสู้เพิ่มนั่นเพิ่มนี่อะไรเงี้ย เพราะเวลาเราเพิ่มแล้วมันก็ส่งผลต่อตัวละครของเรานะ เพราะว่าลูกมันก็ช่วยให้พลังลบ ตัวละครของต่ายมีพลังลบเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ย ฟังก์ชันต่างๆ เมื่อกี้นี้ก็เป็นฟังก์ชันข้อมูลนะ ตอนนี้มาตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็จะมีแยกย่อยนะ มีชุดแฟชั่น มีทรงผมอะไรเงี้ยนะ ต้องรอเลเวลเก้าสิบถึงจะใส่ให้ลูกได้นะ ฟังก์ชันข้อมูลก็เป็นการอัพ อี เอ็กซ์ พี ให้กับลูกเรานะ อัพเลเวลอะไรเงี้ย คืออย่างสมมุติว่าตอนนี้เราเลเวลแปดสิบสองใช่ไหม เราก็อัพให้ลูกมันเลเวลเท่าเรา ไม่สามารถอัพให้ลูกเลเวลเกินเลเวลแปดสิบสองไปได้นะ ก็คือห้ามเกินเลเวลของตัวละครของเราในเกมอะไรอย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันชะตานะ พอได้ผลึกได้อะไรมา บางทีในเกมเขาก็มีแจกนะ แต่ถ้าอยากแบบเร็วๆหน่อยก็ซื้อในร้านค้าเอา ก็เอาเพชรซื้ออะไรเงี้ย ถ้าเพชรว่าเราเติมเงินมาเราเพชรเหลือเยอะเราก็เนี่ยเอามาอัพลูกนะ อัพไปจนกว่ามันจะไม่ให้อัพแล้วอะไรเงี้ย โอ้ถ้าเลเวลเก้าสิบบวกนะ อัพพลังให้ลูกได้เผลอๆเก้าหมื่นถึงแสนเลยด้วยซ้ำนะ ดูท่าทางเกมนี้เติมไปแสนหนึ่งนี่ หนึ่งแสนบาทนี่ยังไม่เก่งเลยมั้งเนี่ย เผลอๆบางคนนี่เติมเป็นล้านมั้ง ฟังก์ชันยิบย่อยเยอะมากนะ แบบจะให้แบบทุกอย่างเก่งหมดทั้งสัตว์เลี้ยงทายาท ชุดอาวุธของเรา มันแยกยิบย่อยเยอะ มากๆเลย ถ้าบางทีอะไรของหมดเรากดไปที่ของแล้วมันจะขึ้นร้านค้าขึ้นมาเราก็กดไปร้านค้าเงี้ยนะ ส่วนฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันกล้องเสียงนะ เราขาด skill อะไรเราก็ไปดูนะ ถ้าเพชรเราเหลือเราก็ซื้อในร้านค้าเอา กดที่ของหนึ่งครั้งแล้วก็กดร้านค้านะ แล้วก็ดูเอา แต่อันนี้รู้สึกว่าผลึกกล้องเสียงของลูกราคาจะค่อนข้างแพงพอสมควรเลย ตก skill นึงนี่ก็เกือบพันเพชรแล้วอะ ถูกสุดก็เก้าร้อย แล้วในทุกๆวันเราก็จะรับภารกิจ การท่องเที่ยวคนเดียวนะ ถ้าท่องเที่ยวด้วยกันก็ต้องรอ ให้ลูก level up สูงๆก่อนนะ รอปลดล็อกเลเวลเก้าสิบเดี๋ยวค่อยว่าว่ากันแล้วค่อยมาอธิบายฟังก์ชันทายาทใหม่อีกรอบนึงว่าหลังเลเวลเก้าสิบเราทำอะไรบ้างนะ ทุกๆวันเราก็ จะเข้ามาที่เที่ยวนะ แล้วก็กดที่ เริ่มการท่องเที่ยวนะ มันจะมี จุดแดงๆเป็นเครื่องหมายเตือนในแต่ละฟังก์ชันต่างๆให้เราเข้ามากดอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวว่าเราลืมนะ ระบบเกมมันก็ทำละเอียดอ่อนเหมือนกัน ก็อธิบายฟังก์ชันโดยรวมคร่าวๆประมาณนี้นะ ข้อมูลก็คืออัพ อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลให้ลูกนะ ตู้เสื้อผ้าก็เป็นแฟชั่นแล้วแต่เราจะใส่อะไรให้ลูก ชะตาก็ ก็อัพพลังลบให้ลูกเหมือนกันนะ กล้องเสียงมันก็จะเป็น skill ใส่ให้ลูกอะไรเงี้ย เที่ยวก็มันก็จะมีแบบให้ ส่ง quest นะ ทุกวันนะของเที่ยว ก็จะได้รับ ผลึกมาเอามาอัพ พลังลบให้ลูกอะไรเงี้ยนะ ในเกมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ขอเรียกศัพท์ง่ายๆว่าพลังลบแล้วกัน มันง่ายดิ ที่นี่มันก็บางทีเราขี้เกียจเลี้ยงลูกเราก็ฝากเลี้ยงทายาทได้นะ ในกรณีที่แบบว่า เราไม่อยากได้ สมมุติว่าเรามีลูกสาวสามคน เราไม่อยากได้ลูกสาวทั้งสามคน เราอยากได้ลูกชายบ้างอะไรเงี้ย ก็เอาไปฝากไว้ มันฝากได้ทั้งหมดแปดคนนะ ส่วนทายาทที่เราเลี้ยง เราเลี้ยงได้เต็มที่เลย เราก็สามารถมีลูกได้แค่สามคน แม้กระทั่งว่าถ้าเราไม่ได้แต่งงานก็สามารถมีลูกได้นะ สามคนก็ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรก็คูณสามเข้าไปนะที่จะต้องจ่ายอะไรเงี้ย หาเพชรในเกมมันหาไม่ยากหรอกท่านผู้ชม เวลาเราไปเรียน skill ทำอาหาร เรียน skill ซูเปอร์สตาร์อะไรพวกนี้เราก็เอาของไปขายนะ บางทีเราไปลงดันของอะไร drop มาถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ไปขายให้หมดนะ เก็บเพชรสะสมไว้อะไรเงี้ย พอมาวันหนึ่งมันก็จะมีปุ่มให้กดนะ ลูกก็โตเป็นทารกแล้วอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะเร่งให้ลูกโตไวๆเราก็กดไปที่เสบียงที่เป็นรูปจรวดสีเหลืองๆ เครื่องหมายสัญลักษณ์ วงกลมอะนะ รูปจรวดสีเหลือง พอกดไปแล้วก็จ่ายไปประมาณสองร้อยเพชรนะ เขาก็จะมีบอกว่าเออ ถ้าจ่ายจ่ายเพชรปุ๊บ สองร้อยเพชรนี่ลูกก็จะเติบโต หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง ชั่วโมงนะ ต่ายใช้เวลากด ไอเนี่ยเสบียงเนี่ยกดประมาณสองครั้ง ไม่เกินสามวันลูกก็โตเต็มตัวละ พอลูกเราโตเต็มตัวมาปุ๊บ สิ่งที่เราจะต้องอัพตอนแรกก็คือ เออ เนี่ยนะ อัพ เลเวลให้ลูกอะไรเงี้ยนะ แล้วในทุกๆวันเนี่ย อันนี้ลูกโตละ ในทุกวัน ทุกๆวันเราก็จะต้องแบบมีมาป้อนอาหาร มีให้นมลูกอาบน้ำลูก มันจะมีให้กดนะ ตอนนี้พอลูกโตแล้ว โตแล้วปุ๊บมันก็ เราก็มาอัพเลเวลทันทีนะ เดี๋ยวแวะเข้ามาดูพอดี ของมันเต็มกระเป๋านะ มาแยกของอะไรนี่ยิบย่อย เทคนิคสั้นๆนะ บางทีเราได้ของมาแล้วเราแบบ เราเอามาแยกได้อะ
No, don't.
แยกแล้วก็ไอ้ที่เราแยกเราก็เอาไปแลกอุปกรณ์ได้ อ่ะตอนนี้ออก ออกด่าน มังกรพอดี มาอัพเลเวลลูกต่อนะ ก็อัพแบบรัวๆเลยเพราะลูกเพิ่งโต อัพให้ลูกมันเลเวลเท่าเรานะ แหมอัพปุ๊บโอ้โหพลังลบเรานี่ขึ้นกระจาย ยาบำรุงสถานะคงที่ไม่พอเราก็ไปซื้อนะ วิธีกดอย่างนี้ก็กดไปที่ตรงกลางของหมายเลขนะ แล้วมันจะขึ้นปุ่มขึ้นมาว่าเราจะซื้อจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ กดไปตรงกลางหนึ่งทับยี่สิบห้าอย่างเงี้ย แล้วก็กด แล้วก็กดตัวเลขยี่สิบห้าแล้วกดตกลงก็ซื้อของเงี้ยนะ อย่างดีกว่ามากดบวกทีละอันเราระบุไปเลยว่าเรากี่ชิ้นเอาสี่ชิ้นกดอ่ะ แล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยนะ มันเป็นวิธีลัด รวดเร็วทันใจ ในการที่เราแบบว่าเออจะซื้อของ แล้วก็อัพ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 นะ อัพหมดแล้วก็ซื้อใหม่ กดไปที่ยาบำรุงสถานะคงที่กดร้านค้า ตอนนี้ไปกวาดของเขามาเกลี้ยงเลยนะ แล้วก็เลือกที่ถูกที่สุดนะ ก็กดไปเลขเจ็ด กดตกลงนะ กดไปที่เจ็ดทับเจ็ดเลยนะ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ตัวเลขแล้วก็กดตกลงเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยเอากี่ชิ้นยี่สิบเอ็ด กดซื้อจัดไป เพชรมันเหลือเยอะเว้ย กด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 อย่างเงี้ยนะ บวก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 เข้าไปนะ ตอนนี้เลเวลเจ็ดสิบสี่อะ เล่นมาประมาณวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จะเข้าหนึ่งเดือนแล้ว ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอีกกี่วันจะเลเวลเก้าสิบนะ อยากเล่นอาชีพใหม่เต็มที่แล้วเนี่ย อยากเล่นแฟนทอม อีกตัวหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่อว่ะ อัพให้สุดนะ กดไปเอากี่อัน อ่ะ สิบสองอัน กดกดไปสิบ สิบอัน อ่ะ กดซื้อ จึ๊ก ในคลิปนี้ก็มารีวิวฟังก์ชันทายาทนะ การมีลูกมียังไงอะไรเงี้ยนะ เอาไว้เพียงในคลิปนี้มีเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะรีวิวอะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะ เดี๋ยวไว้รับชมกันในคลิปใหม่ๆ นะจ๊ะท่านผู้ชม บุ๋ยเพียงเท่านี้ลูกของเราก็จะอัพตามเลเวลที่เรามีอยู่ตอนนี้แล้วเลเวลแปดสิบสอง